กูนั่งอยู่ โอ้เอาแต่ละโอ้คุณเอาถุงปุ๋ยเพิ่นเอาคุณนั่นเอาใจคุณสอหอ
เรามาเบิ่งอยู่เด้ เออ
ครับผมใกล้สิฮอด
โอ้ยโค้งมาพี่เนาะ
อืม
ทางออกแล้วครับผมกำลังบินไปตบาทครับผม โอ้พระก็สิประมาณ20รูปครับ เจ้าคณะอำเภอ
เพิ่นว่าพระดังๆก็มา จากวัด
ครับผมชุดเขียวๆนี่ก็เป็นนักศึกษารด.ทหารนะครับผม ครับผมใกล้สิสุดแล้วนะครับผมบิณฑบาตไป
ละคร เออบ่สุดง่ายดอกเพิ่นสิโค้งมาทาง
พู้นครับผมเหลือสุดแล้วพู้นแล้วก็สิโค้งย้อนสอนขึ้นมาเลยครับบัดนี้ โอ้คนมาใส่ถารอใส่บาตรหลายครับผม
ลบแล้วนะ
ครับ สามเต็นท์ที่อยู่ไกลๆทางซ้ายมือนะครับผมเป็น เต็นท์หมอลำเวทีครับผม ครับผม เจ้า คณะอำเภอหรือ พระภิกษุครับ กำลังบิณฑบาตกลับขึ้นมาครับผม ใกล้สิเสร็จพิธีแล้วครับ ก็ออกเป็นทั้ง หัวมือเพิ่นก็สิไป ให้พร ครับ ให้พรญาติโยม ในวันตักบาตรที่เปิดอาคาร โรงบาลใหม่นะครับผม ย้ายมาจากตลาดทางตลาดหนองหานก็มาอยู่ทางวัดสร้างแขนะครับผม ครับใกล้เข้ามาเข้ามาแล้วครับผม ใกล้สิได้ โค้งแล้วครับโค้ง ขากลับครับ ไป พู้นแล้วครับสุดทางพู้นแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเต็นท์ทางพู้นแล้วครับผม ไปอยู่ ซ้ายมือครับเพิ่นจะโค้ง ช่วงนี้นะครับโค้งช่วงนี้แหละ เจ้าคณะอำเภอนี่เพิ่นได้นั่งรถเด้อครับผมได้นั่งรถเข็น ครับนั่งรถเข็น ครับผมถึงทางโค้งแล้วครับ มีทั้งหมด11รูปครับผมพระภิกษุครับผม เนื่องในงานตักบาตร เปิด อาคารโรงพยาบาลใหม่ครับผมอำเภอหนองหาน ครับผม วันดี เป็นมื้อดีวันดีครับผมวันศุกร์